มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย สับสนวุ่นวายวนวนเวียนเวียน ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมา เรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพี่หมอขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์มาในนามของกลุ่มพลังดีครับ วันนี้กลุ่มพลังดี ได้ ร่วมกับ คุณครูชินวุฒินะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์ของครูมวยไทย และก็สร้าง นักมวยและครูมากมายมหาศาล วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยที่คุณครูบอกว่า ยินดีให้กลุ่มพลังดีพาครอบครัวมาอบรมมวยโบราณ เกียรตินี้ ขอบคุณจริงๆ และเราขอตอบแทนด้วยการที่จะพาน้องๆมาอบรมและผลิตคลิป เพื่อที่จะส่งมอบคืนให้เป็นของแลกเปลี่ยนกันในการอบรมครั้งนี้ และนับตั้งแต่นี้ไป ผมขอมอบเวลาให้กับทางคุณครูชินวุฒิครับ
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีน้องๆที่มา ลูกทัพฟ้าวันนี้ Welcome to ลูกทัพฟ้ายินดีต้อนรับนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณอาจารย์ขจรศักดิ์ จากพลังดีที่เอาโปรแกรมมาพวกเราเนี่ยให้นำมาได้เรียนรู้ เรื่องมวยไทยโบราณ ที่นี่คือค่ายมวยหรือโรงเรียนมวยไทยลูกทัพฟ้า สมาคมครูมวยไทยอยู่ที่นี่ด้วย ผมชินวุฒิสิริสัมพันธ์เป็นนายกสมาคมครูมวยไทย แล้วก็เป็นผู้บริหารของ มวยไทยลูกทัพฟ้านะครับ ที่โรงเรียนเราเนี่ย เป็นโรงเรียนที่สอนครู ดังนั้นครูนี่ต้องรู้จักพื้นฐาน จากความเป็นมาของมวยไทย และมวยโบราณ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจของเราก่อนว่า มวยไทยกับมวยโบราณมันแตกต่างกันยังไง มวยโบราณเนี่ย ก็คือ แม่ของมวยไทย มวยโบราณ เกิดมาจากคนไทยในสมัยดึก กลับไปตั้งแต่เริ่มต้นของคนไทย ต่อสู้ ในสนามรบ ใช้ร่วมกับดาบ คือพลองโล่ทุกอย่าง คู่เมื่อดาบตกก็ใช้เท้า เข่าศอก เพื่อป้องกันตัวในสนามรบ ฉะนั้นเนี่ยมวยโบราณเป็นศาสตร์และศิลป์ของประเทศไทย ของคนไทยของสยามตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาทีนี้บางทีสมัยเนี้ยก็จะดูแปลกไปว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงมวยโบราณอะไรเท่าไหร่ จะเห็นว่า เรื่องของมวยไทยก็จะเรื่องของในเวทีมีการแข่งขัน ต่อยกัน แตกกันเห็นเลือดอะไรเงี้ยมันดูเป็นการค่อนข้างจะรุนแรง แต่เราต้องการจะสอนให้คุณเนี่ยให้พวกเราเนี่ยครู สอนครูและให้ไปสอนเด็ก รุ่นเยาวชนที่เกิดมาใหม่ใหม่ไม่เข้าใจไม่รู้เลยว่า กว่าจะมาเป็นประเทศไทยกว่าจะมาเป็นจากสยามมา ดึกดำบรรพ์เนี่ยกษัตริย์ของเราเนี่ยแต่ละองค์เนี่ย ใช้ต่อสู้ในสนามรบกับประเทศอื่นๆกับรวมให้เป็นอาณาจักรไทยแล้วเนี่ยมวยไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในการช่วยเหลือให้เรามีประเทศไทยทุกวันนี้ อันนี้ก็แต่ เนื่องจากว่าตอนสมัยตอนชกรบในเรื่องโบราณเรารบในสนามรบแล้วจะมีการ ทดสอบนักมวยกัน ก็จะเห็นว่าเอานักมวยเข้ามาประลอง ว่าคนไหนมีฝีมือเป็นยังไงอะไรเงี้ย ว่าแข็งแกร่งขนาดไหน ก็จะเลือกคนเหล่านี้มาเป็น ขุนนางเป็นนักรบ สมัยก่อนไม่ใช่แต่ คนธรรมดาเรียน หรือว่าไม่ใช่แต่นักรบเรียน กษัตริย์ของเรา กษัตริย์ทุกๆองค์ต้องนำในการต่อสู้ดังนั้นกษัตริย์ของเราตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงเรามาก็ต้องไปเรียนมวยโบราณ นะครับ ก็ที่จะเห็นเราเนี่ย จะมาหนักในเรื่องของ พระเจ้าเสือ นี่คือพระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือ พระเจ้าเสือเป็นกษัตริย์ กษัตริย์เพชรที่8นะครับ ที่สมัยกรุงศรีอยุธยา ท่าน โปรดปรานมวยไทยมาก ท่านได้ ใช้ได้ไปอบรมเรียนมวยจาก กับฤาษีและครูมวยต่างๆ แล้วก็มา สอนมาเลือกนักมวย ถึงแม้ท่านเองโปรดปรานถึงเรื่อง ปลอมพระองค์ ลงไปเป็น นักมวยไปชกตามงานวัดต่างๆ เพื่อไปทดสอบฝีมือ แล้วก็ไปดูว่า นักมวยเหล่านั้นมีใครที่สามารถมีความสามารถดี ก็จะดึงเข้ามาเป็นกรมทนายเลือก เพื่อกรมทนายเลือกคือผู้ปกป้องในพระราชวังเพราะสมัยนั้นพระราชวังเนี่ยห้ามคนถืออาวุธ คนที่อยู่ในดูแลพระราชวังตำรวจในวังเนี่ย ต้องเป็นมวย ดังนั้นเนี่ย พระเจ้าเสือหรือพระเดชพระสมเด็จที่8เนี่ย ท่านมีความสำคัญมากเป็นบิดาของมวยไทยมวยโบราณนะครับ ก็วันนี้ผมก็ ยินดีที่จะมาเสนอแล้วก็มีทีมงานของเราเนี่ย มาช่วย สอนและอธิบายให้ฟัง ก็ต้องเชิญครูปูก่อนครูปูมาครับครูปูก็เป็นครูรองจากผมนะครับครูปู อ้าวอ้าวหมีมาอ้าว โอเค แล้วก็ พระจีก็เป็นนั่นเรื่องของ ประวัติศาสตร์เรื่องของ มาช่วยเราเรื่องการประวัติศาสตร์เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องพระเจ้าเสือก็เดี๋ยวให้คุณพระทีโชว์ต่อก็เชิญมานี่ได้เกียรติมาจากสิงคโปร์เหมือนกันสองท่านก็คือฟรานซิสกับนั่นนะครับ วันนี้เราก็จะเป็น ทีมที่เราช่วยเหลือกัน ในการสอนให้ความรู้มวยไทยนี่เขาเป็นนักมวยเหมือนเนี่ยนี่เป็นนักมวยแต่อยากจะเรียนรู้ว่ามวยโบราณคืออะไรดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราก็จะมีการพิธีไหว้บวงสรวงพระเจ้าเสือก่อน
อิติจิตตัง
อิติจิตตัง
เอหิ
เอหิ
เทวตาหิ
เทวตาหิ
จะมหาเทโช
จะมหาเตโช
นาระอุชิโต
นาราปูชิโต
สารโสปัจจยา
สรโสปัจจยา
ทิปติ
ทิปติ
พยัคฆะ
พยัคฆะ
พุทธสโร
พุทธสโร
มหาราชา
มหาราชา
เมตตา
เมตตา
จักกะโรยัง
ตกะโรยัง
มหาลาภัง
มหาราภัง
สภาโสถี
สทาโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุ
นะเมตตา
นะเมตตา
โมกรุณา
โมกรุณา
พุทธปราณี
พุทธานิ
ทายินดี
ทายินดี
ยะเอ็นดู
ยะเอ็นดู
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
กราบถวายบังคม
วันนี้เรามารู้จักโลกของมวยโบราณ แต่ก่อนอื่นเลย กว่าจะมาเป็นมวยไทย เกิดมวยโบราณ ประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศไทย นักมวยคือนักรบ นึกภาพให้ออกก่อน สมัยก่อนเราทำการรบกันตลอดเวลา นักมวย มีความสามารถจะต้องเป็นนักรบ นักรบต้องมี skill ความสามารถของนักมวย สุโขทัยคือภาพสีฟ้านี่นะคะ นี่มีใครพอเห็นภาพ สีฟ้า กิน กรุงเทพหรือยังยังเลยค่ะ
อาวุธมวยไทย การใช้ร่างกายของเราเป็นอาวุธเขาจะมีขาขาสองเข่า ศอก หมัด แล้วก็ศีรษะรวมเป็น9อาวุธที่ใช้ ทีนี้อาวุธแรกเลย การใช้หมัด ปกติมวยไทยที่เราเห็นก็คือมีอยู่แค่3อาวุธใช่ไหมหมัดตรงหมัดตวัดหมัดงัด ทีนี้ผมจะมาโชว์อาวุธทั้งหมดให้ดูว่า อาวุธหมัดมีทั้งหมด8หมัด นะครับ เริ่มนะ เริ่มตรง จุดมวย สู้ อาวุธหมัด8หมัดหมัดตรง หมัดตวัด หมัดงัด หมัดโค้ง หมัดเหวี่ยง หมัดเหวี่ยงกลับ หมัดคู่ กระโดดชกหมัด นี่คืออาวุธหมัดทั้ง8จดมวย สู้ ทีนี้การยืนน่าจะรู้แล้วนะครับเท้า ฐานก็คือการวางเท้าฐานก็คือถ้าเป็นไม้แผ่นเดียวเนี่ยเรายืนฐานอย่างเงี้ย ใช่ไหมการล้มจะง่ายระหว่างซ้ายขวาทีนี้เราจินตนาการว่าเรายืนไม้สองแผ่น นะไม้กระดานสองแผ่น ให้ยืนฐานให้ได้ นะ balance ซ้ายขวาหน้าหลังการกำหมัดมวยไทยให้แข็งแรงก็จะมีหนึ่งกดปลายนิ้วลงมานะ สองขยับมาอีก สามเอาหัวแม่โป้งเนี่ยกดระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วชี้เอาไว้ นะนี่คือกำหมัดแน่นๆก็เหมือนเราขยำแล้วก็ให้มันแน่นอ่ะ ต่อไปการถ่ายเทน้ำหนัก ย่อลงมาเล็กน้อยนะ แล้วสร้างจังหวะด้วยการกด1 2 3 1 2 3โดยใช้ปลายเท้า นะใช้ปลายเท้านะ ใช้ปลายเท้าไว้ สร้างจังหวะไว้นี่คือการสร้างจังหวะ เท้าหน้าประมาณไอ้ตรงเลยได้ เท้าหน้าตรงไม่ได้นะครับเท้าหน้า ขยับกลางมาอีก กลางมาเราต้องสร้างฐานซ้ายขวาได้ด้วย
หักมานิดนึง
ได้นะครับ เราเรียนรู้เบื้องต้นก็คือการชกหมัดนะ การชกหมัด หนึ่ง หมุน ปุ๊บหมุนเลยชุ่มหมุนปุ๊บสอง สาม นั่นละสวย โอเค
มองตัวเองวันนี้ความคิดมากมาย สับสนวุ่นวายวนวนเวียนเวียน ออกจากที่เดิมได้เวลาเปลี่ยน โดดออกมา เรียนรู้โลกที่กว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอ จะเป็นใคร ไม่ว่าเธอ จะอยู่ไหน ไม่ว่าเธอ ตัวเล็กหรือใหญ่เพียงเธอใช้พลังนี้ พลังแห่งความดีพลังนี้ไม่มีหมดพลังแห่งความดีที่มาจากเธอและฉัน รวมพลังกันเราเข้าด้วยกัน รวมสร้างสรรค์โลกนี้พลังดีของเรา
ทีนี้เรามาเรียนรู้อาวุธด้านล่างทีนี้อาวุธด้านล่าง เอาเล่นแบบง่ายๆเอาเข่าก่อน นะครับเข่า การใช้อาวุธเข่าให้แข็งแรงนะครับปลายเท้า ยืดลง นะครับปลายเท้ายืดลงพับเข้ามา แล้วจับดูตรงนี้นะครับความแข็งแรงอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นอาวุธของเรา นะครับ พับแล้วพับเข้ามาจับดูกล้ามเนื้อตรงนี้ กล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงทีนี้การส่งอาวุธ นะการส่งอาวุธเข่า เอาแบบง่ายๆเหมือนเราเดินไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเดินนะครับเดินแล้วก็พับ ไปข้างหน้าเฉยๆบังคับตรงนี้ให้เข้าไปที่เป้าหมาย นะปึ๊บเอาแค่นี้ก่อน ยกง่ายๆก่อนยกง่ายๆแค่นี้ วางเท้าให้แน่นแล้วก็ขึ้นไปปึ้มวาง
เข้าขวา ตัวหัวไหล่ต้องบิดมา
โอเค เตรียมนะครับ
2 3 4หัวไหล่มันต้องบิด
บังคับปลายเท้าให้ได้ปลายเท้าปลายเท้า สอง สาม
เอาเตะเขาบ้างเตะเขาบ้างเตะเขาบ้าง เอา เอาไว้
เข้ากันครับ
เนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยยกขึ้นมาบัง
ใช้ตรงนี้นะ ใช่ไหม
การมวยแขนตั้งการ
การอย่างนี้ก็กันได้เลย ได้ฝึกกล้ามเนื้อเราให้แข็งดีกว่า
นี่ผมเล่นมาเพิ่มแล้วเตะ
อันนี้กล้ามเนื้อมันจะแข็ง
แรงๆเลย
จะเก่งกล้ามเนื้อขึ้นมา
มันแข็งด้วย ได้เทคนิคไปแล้ว
เก่งมาหา
ได้เพิ่มแล้ว
เอาโอเค สอง สาม เข้าจังหวะของเรา เวลาต่อยก็คือมันจะเป็นรูปแบบการเดินมวยมาผสมนะออกซ้ายออกขวาไปตรง อันนี้มันแล้วแต่ของเราทีนี้ข้างใน โดนเพื่อนล็อกคอเนี่ย เพื่อนจับคอเนี่ย เห็นไหม ทำยังไง ดูนะป้องแรก ที่จริงเทคนิคก็คือการล็อกแขนก่อน นะการใช้ไหล่เนี่ยล็อกแขนไว้ ล็อกแค่นี้นะนี่ล็อกคือการล็อก ยืดแค่นี้เอง
มาที่
นี่ข้างซ้ายต่อไปข้างขวาก็เหมือนกัน ถ้ายืดแบบนี้เขายังดันเราได้เลย นะแต่แล้วเราล็อกใช้ไหล่ล็อก เจ็บมากอันเนี้ย ล็อกขาแขนไม่หักได้ ล็อกยืด หัวแม่โป้งเนี่ยไปเลยเปิดไป คอได้ปิดจมูกได้หมด นะครับง่ายๆถ้าเขาล็อกสองมือแข็งเลยปุ๊บเอาตายแล้วทีนี้ทำอะไรไม่ได้ มือ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับเป็นข้อ กดก่อน ยืดออกไป นะครับ กด ตรงนี้มันเป็นข้อพับใช่ไหมมันยืดหยุ่นได้ นะยืดหยุ่นได้ ยืดหยุ่นได้ นะครับปึ๊บเข้าไป นะครับคือป้องมือเดียวซ้ายขวาป้องสองมือ เนี่ยตายไหมมือตรงนี้ตายเลย
ล็อกแน่นๆเนี่ยล็อกแน่นเนี่ย ล็อกไว้
นี่ ตรงนี้เข้ามา
เนี่ยเดี๋ยวกูทำให้ดู
เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อไหล่เรากล้ามแขนต้องแข็งแรง นะพยายามออกกำลังกาย แขนและไหล่แข็งแรง ต่อไป สองมือ ต่อไปสองมือนะ ดูวิธี หนึ่งนะส่วนนี้คือส่วนที่แข็งของเรานะถ้าใช้ส่วนนี้ มันไม่มีจังหวะ ตบเข้ามาเลย
ตบฟาดเลยใช่ไหม
นะ ฟาดส่วนที่แข็งเข้ามาปุ๊บพัด ขวาง นะมันจะเป็นจังหวะถ้าเร็วๆก็ปึ๊บปึ๊บเลย มันอยู่เทคนิคคืออยู่ถ่ายเทน้ำหนักนะ การตีแบบ ป้องปัดปิดเปิด แต่ บางคนว่าทำไมทำไม่ได้ เพราะกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นการบริหารกล้ามเนื้อสำคัญ กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อไหล่ การใช้มือเนี่ยมันต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหมดเลย ถ้าเราไม่เคยซ้อมทำยังไงมันก็ทำยาก ใช่ไหมเอาแขนได้สำคัญได้แล้วฝึกการหันกระดูกหันกระดูก กระดูกของเราสำคัญทุกส่วน นะ ใช้ บางทีเขาเตะมาเนี่ยเราไม่รู้ตัวเราสับขาก็ล้มได้เลย เขาเตะมาเนี่ยทึบเอาทีมาเลย นะ เนี่ย ถ้าเราเป็นเทคนิคก็คือนี่สันของเราเนี่ยแข็งปุ๊บ ตบเข้าไปตรงนี้
จะมีไหมคะ
ตรงนี้มันเนื้อนิ่มของเขา ตบเข้าไปตับ ใช่ไหมส่วนที่แข็งของเราเนี่ยสับเข้าไปเลยบึ้ม มาชึบ นิดเดียวเจ็บจริง ทีนี้มันได้ข้างในนอกสับได้เหมือนกัน ตัวนี้เอาไม่ทำแล้ว เอาใครไม่เชื่อบ้าง มาลองได้ ถ้าเราไม่รู้จังหวะออกไม่ได้
เน้นๆนะเน้นๆนะ
เนี่ย นะ เทคนิคมันก็แค่ ส่วนที่บางของเราแค่นี้ ส่วนที่บางของเราใช่ไหมช่องมันมีแค่นี้ ถ้าเราหันส่วนที่หนาเนี่ยยังไงเขาไม่ออกเขาก็จับแข็ง ลองหันส่วนที่บางออกมา ปึ๊บ ปั๊บแล้ว นะ ปึ๊บ
ระวังนะครู
ปั๊บปั๊บแล้ว จับแน่นชึ่มปึ๊บไปแล้วลองจับดูจับแขนดู ลองจับคู่ดูหันส่วนที่บางที่บางอยู่ตรงไหน
โอ้โหบางเกินกำไม่รอบอ่ะ
เขาจับ ไม่ใช่ มันได้หันจังหวะ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วปึ๊บ นะหันส่วนที่บางกลับมา ผู้ชายจะโดนจับใช่ไหม มีปัญหาไหมเนี่ย โดนจับนี้แล้วทำไง ตามก่อนตามน้ำตามน้ำจังหวะมันจะมีสองจังหวะ นี้ นะหัวแม่มือ จะมีช่วงนี้นะช่วงนี้ กับช่วงนิ้วก้อยระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วกลาง เอ้ยนิ้วนาง นะกับช่วงระหว่างนิ้วชี้ กับนิ้วโป้ง ถ้าเราจับข้างนี้ ยังไม่บิดเลย ทำมือนี้ ถ้านี่กดนี่ปึ๊บพลิกนี่ นะนี่ พลิกนี่
ไม่ไปเข้าพี่แหละ
นิ้ว
อย่าล้ำครับ
มันจะมีช่วง ตรงนี้ เจ็บไหมไม่เจ็บ พลิกนี้ จับนี่ นี่พลิกนี่ ยก หักขาได้ชึบ นะรูปแบบ ถ้าเราใหม่ใช่ไหมเขาเตะมาชึบจับปึ้มไปก่อนเลยดัน นะ มันล้มแน่นอนเพราะเขาไม่ตั้งรับใช่ไหมข้างซ้ายเหมือนกันชึบ จับยกสูงดัน นะ มีวิตัวแก้มีเราต้องมาเรียนทักษะเยอะ แก้จากขา แต่เราเอาป้องกันตัวเองก่อนคือการป้องกันตัวเองง่ายๆถ้าเขาโดนเตะมายังไงก็ดึงไม่ได้ นะ มีเทคนิคเล็กน้อย ขึ้น Thank you ไหน thank you เห็นไหม ดึงไม่ได้ มันเทคนิคการล็อกเนี่ยล็อกข้ออย่างนี้หมดแล้วยังไงก็ดึงไม่ได้พอล็อกก็ผมหักเลยเนี่ย
อุ้ยผมไม่อยู่ สิ่งทุกอย่างที่รอบข้างเรา ครอบครัว งานโรงเรียน ทุกอย่าง ที่เราทำสิ่งที่ดีหมด มวยไทยเจ้าเสือ ทีมกันซ้าย เก้า 1 2 3มวยไทยเจ้าเสือ ดีมาก
นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนของ ค่ายมวยลูกทัพฟ้านะครับ ตอนนี้ได้เวลานอนแล้ว แต่ว่าหลายคนยังไม่นอน ยังจะหาอะไรทานยามค่ำคืนนะครับ
เด็กคนนี้ก็เจริญอาหารนะพี่หมอ
ทำไมไม่หลับไม่นอนครับเนี่ย
เด็กคนเนี้ย ยังไม่หยุดเลยแล้วเดินกินอยู่นั่นแหละว่าก็แล้ว อะไรก็แล้ว
ทำไมยังไม่หลับไม่นอนกันครับ
ฮะ มาเฝ้าเด็กค่ะ
มาเฝ้าเด็กเด็กคนไหนฮะ
เด็กสองคนเลยค่ะ
เด็กสองคนคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยพ่อแม่ไปไหน
คนนี้ก็เพิ่งกินเสร็จ
อยู่ในห้อง นี่คือบรรยากาศห้องพักนะครับ แบ่งเป็นห้อง มี10 กว่าห้อง หากสนใจนะครับก็มา ติดต่อที่นี่นะครับมาเรียนมวย แล้วก็ มา พักได้ด้วย
เรา
เราไปดูห้องหนึ่งนะครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับ มีเตียงคู่ มีทีวี มีตู้เย็น มีแอร์ด้วย ห้องน้ำพร้อมนะครับ พร้อมเลย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็มา ใช้บริการที่นี่ได้ ภารกิจของพวกเราจบลงนะครับ และเราก็ได้เวลาเข้านอนแล้วด้วย ภารกิจพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตาม คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ